ครับกลับมาติดตามข่าวสารในรอบวันของรายการที่นี่ K-Station กันต่อครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะเริ่มกันที่นายกรัฐมนตรีนะคะพอใจผลการประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียที่บรรลุการเจรจาความตกลงด้านการค้าในสาขาบริการและการลงทุนและก็เดินทางไปเยือนสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศต่อทันทีนะคะเพื่อแสวงหาและพัฒนาความร่วมมือใหม่ระหว่างสองประเทศค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นภารกิจการเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนอินเดียสมัยพิเศษที่กรุงนิวเดลีสาธารณรัฐอินเดียในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีความสัมพันธ์อาเซียนอินเดียที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าพอใจผลการประชุมครั้งนี้เนื่องจากที่ประชุมอาเซียนอินเดียได้บรรลุผลการเจรจาความตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ในสาขาบริการและการลงทุนซึ่งส่งผลดีต่อประเทศสมาชิกอาเซียนและอินเดีย นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบกับการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศโดยเฉพาะการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมระหว่างไทยพม่าและอินเดียซึ่งจะสามารถลดต้นทุนการผลิตได้และประโยชน์จากความตกลงนี้นะคะก็จะทำให้บรรลุเป้าหมายการค้าจำนวน หนึ่งแสนล้านเหรียญสหรัฐภายในปี สองพันสิบห้า จากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีพบหารือร่วมกับภาคเอกชนไทยและร่วมพิธีรับขบวนอาเซียนอินเดียคาเรรี สองพันสิบสอง เพื่อร่วมเฉลิมฉลอง ยี่สิบ ปีความสัมพันธ์อาเซียนอินเดียและร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันซึ่งนายกรัฐมนตรีอินเดียเป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงแก่ผู้นำอาเซียน หลังจากนั้นได้เดินทางต่อไปยังสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศเพื่อเยือนอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของผู้นำบังกลาเทศและเป็นการเยือนในระดับผู้นำเป็นครั้งแรกในรอบ แปด ปีเพื่อแสวงหาและพัฒนาความร่วมมือใหม่ระหว่างสองประเทศเมื่อเดินทางถึงในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมงนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมหารือระหว่างงานเลี้ยงอาหารค่ำซึ่งสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนแห่งประเทศไทยร่วมกับสภาหอการค้าและอุตสาหกรรมบังกลาเทศจัดขึ้นโดยนายกรัฐมนตรีกล่าวสุนทรพจน์ในการหารือครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับมาต่อกันที่เรื่องของการละเมิดสิทธิละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนทำหนังสือขอความชัดเจนจากสหรัฐอเมริกาครับกรณีสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐประกาศพื้นที่สีแดงละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในประเทศไทยเพิ่มอีกแปดแห่งครับ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าได้รับรายงานจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาว่าสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐหรือ ยู เอส ที อาร์ ได้ออกประกาศเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาว่าประเทศไทยมีพื้นที่จำหน่ายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเพิ่มขึ้นอีก สิบสอง แห่งจากเดิมที่มีอยู่ สี่ แห่งได้แก่จตุจักร เอ็ม บี เค สยาม ถนนสุขุมวิทย่านศูนย์ย่านการค้าพัดพงหาดกะลนและหาดป่าตองภูเก็ตศูนย์การค้า ไอ ที City พัทยาและตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศรวมทั้งศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่าคลองถมบ้านหม้อและสะพานเหล็กโดยเห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวของไทยเป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในรูปแบบต่างๆค่อนข้างมากจึงออกประกาศเพื่อต้องการให้คนไทยเพ่งเล็งและเร่งปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในพื้นที่ดังกล่าวให้มากขึ้นอย่างไรก็ตามขณะนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ยังไม่ทราบเหตุผลและเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของ ยู เอส ที อาร์ ว่าเหตุใดจึงออกประกาศพื้นที่สีแดงเนื่องจากที่ผ่านมาพื้นที่ดังกล่าวทางประเทศไทยได้ประกาศเป็นพื้นที่สีแดงและตักเตือนการกระทำความผิดของผู้ประกอบการมาอย่างต่อเนื่องแล้วดังนั้นการประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนจะว่าก่อนจะทำเรื่องขอความชัดเจนจากทาง ยู เอส ที อาร์ นายก นายณัฐวุฒิยังกล่าวอีกนะครับว่าภาครัฐมีแนวทางการปราบปรามละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างชัดเจนซึ่งหลังจากนี้จะเป็นการทำงานแบบบูรณาการทั้งภาครัฐและเอกชนโดยจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องปรามทรัพย์สินทางปัญญาแห่งชาติและประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีพิทักษ์ทรัพย์สินทางปัญญาพร้อมทั้งจะรณรงค์ผ่านกระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้มีหลักสูตรไม่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาแก่เยาวชนรวมทั้งจะกำหนดภารกิจของการทำงานทุกส่วนงานจะต้องทำงานบนพื้นฐานเดียวกันนอกจากนี้ในช่วง สิบ วันก่อนเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ได้กำชับให้หน่วยงานการปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาติดตามพื้นที่สีแดงอย่างใกล้ชิดโดยจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับผู้ที่กระทำความผิดการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาครับ
พูดถึงทรัพย์สินที่ละเมิดนะคะ ก็มีให้เห็นทั่วไปเลยนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะตามพวกตลาดหรือว่าห้างสรรพสินค้า
พวกดี วี ดี ซี ดี หนังต่างๆนะครับ
ใช่ อืม ก็ต้อง
ก็ต้องคอยตรวจสอบกันดูนะครับอย่าละเมิดทรัพย์สินเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญากันเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ต่อกันที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพของกระเช้าของขวัญบริเวณห้างสรรพสินค้าย่านบางกะปิ พร้อมฝากประชาชนช่วยอุดหนุนสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบพร้อมด้วยนายจิรชัยมูลทองโร่ยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับผู้บริโภคสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาสำนักงานอนามัยเจ้าหน้าที่จากกรุงเทพมหานครและคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงพื้นที่บริเวณห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสสาขาบางกะปิ เดอะมอลล์สาขาบางกะปิและห้างแมคโครสาขาบางกะปิตรวจสอบกระเช้าสินค้าของขวัญปีใหม่พร้อมทั้งแนะนำผู้ประกอบการธุรกิจให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายและหลักเกณฑ์ที่กำหนดก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมีประชาชนซื้อกระเช้าเพื่อนำไปเป็นของขวัญมอบให้กันเป็นจำนวนมาก นายวราเทพเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ตรวจสอบในครั้งนี้เนื่องจากเป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ซึ่งที่ผ่านมากระเช้าของขวัญเป็นสินค้าที่ได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภคเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของคุณภาพสินค้าเป็นจำนวนมากจึงได้มีการออกกฎหมายเพื่อให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามขั้นตอนที่จะต้องมีเอกสารที่แสดงรายละเอียดสินค้าและราคาวันหมดอายุที่พิมพ์ด้วยตัวหนังสือใหญ่ที่เห็นได้ชัดเจนติดอยู่ที่กระเช้าสินค้าหรือหากซื้อสินค้าแล้วไม่พอใจในคุณภาพก็สามารถนำมาเปลี่ยนหรือคืนได้ตามเวลาที่กำหนด โดยจากการตรวจสอบในวันนี้นะคะก็ไม่พบผู้ประกอบการที่กระทำความผิดแต่อยากขอฝากให้ผู้ประกอบการช่วยเพิ่มขนาดของตัวหนังสือที่ใช้อธิบายรายละเอียดสินค้าให้มีขนาดใหญ่ขึ้นรวมทั้งช่วยกันใส่ใจคุณภาพของสินค้าที่นำมาจัดกระเช้าของขวัญพร้อมกันนี้นะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังได้ฝากให้ประชาชนช่วยกันอุดหนุนสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์พื้นบ้านในเทศกาลปีใหม่นี้ด้วย
เมื่อสักครู่เดินเข้าไปดูเห็นที่แตกต่างจากปีที่แล้วก็คือการ packaging หรือว่าการบรรจุหีบภัณฑ์เนี่ย ของ โอท็อป ดีขึ้นมาก เมื่อสักครู่มีมีการใช้ลูกเล่นในเรื่องของการใช้ ประโยคคำอวยพร นะครับที่ดึงดูดลูกค้าแล้วก็ ความสวยงาม สินค้า โอท็อป ก็น่าที่จะมีโอกาสเติบโตขึ้นด้วยในเรื่องของเทศกาลต่างๆนะครับในปีนี้ก็เห็นได้ชัดเจนว่าแตกต่างจากปีที่แล้ว ก็อยากเน้นว่าถ้าสมมุติว่า จะซื้อของสำหรับ อวยพรปีใหม่นะครับก็ให้มองสินค้า โอท็อป ด้วยเพราะว่านอกเหนือจากช่วยเหลือของผู้ประกอบการแล้วอาจจะยังสามารถช่วยเหลือผู้ผลิตที่เป็น ผู้ประกอบการในลักษณะของสินค้าพื้นบ้านนะครับที่เราเรียกว่า โอท็อป
ด้านนายจิรชัยบุญทองโร่ยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับประชาชนท่านใดที่ต้องการเรียกร้องสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพหรือการกระทำความผิดเกี่ยวกับผู้บริโภคก็สามารถร้องเรียนผ่านทางเซเว่นอีเลฟเว่น นอกจากนี้นะคะทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคยังได้เตรียมที่จะประสานขอความร่วมมือไปยังห้างสรรพสินค้าอื่นๆเพื่อเปิดเป็นจุดรับเรื่องราวร้องเรียนอีกช่องทางหนึ่งด้วย
ครับสินค้าโอท็อปสมัยนี้ก็น่าซื้อเหมาะกับการนำไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพนะครับสำหรับปีใหม่นี้ที่ยังไม่มีที่ไปที่ไหนทางกรุงเทพมหานครนะครับเชิญชวนประชาชนร่วมงานเทศกาลปีใหม่และสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ กรุงเทพมหานครร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเริ่มต้นดีชีวิตเริ่มเริ่มต้นดีชีวิตดีเป็นปีที่สามนะครับเพื่อให้คนไทยเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการทำสิ่งที่เป็นมงคลและเนื่องในปีนี้เป็นปีมหามงคลที่มีสี่เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นคือปีนี้เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาแปดสิบห้าพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษาหกสิบพรรษาและเป็นปีพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงเป็นนิมิตหมายที่ดีที่คนไทยจะได้ร่วมเฉลิมฉลองและสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลก้าวสู่ปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคล รวมถึงฟื้นฟูความรู้รักสามัคคีให้คนไทยสำหรับการจัดงานครั้งนี้กรุงเทพมหานครได้จัดหน่วยพยาบาลฉุกเฉินรถสุขาเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ครับ นอกจากนี้นะครับกรุงเทพมหานครยังได้จัดการแสดงฟรีคอนเสิร์ตของวงซิมโฟนีออเคสตรานะครับเป็นวันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา ยี่สิบ นาฬิกา ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยการประกวดร้องเพลงลูกกรุงและลูกทุ่งไทยเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงส่วนวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่บริเวณลานคนเมืองจะมีพิธีอัญเชิญพระพุทธนวราชบชบพิตรนะครับให้ประชาชนสักการะพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดสิบห้า รูปในวันขึ้นปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เจ็ด นาฬิกานะครับ ณ ลานคนเมืองรวมไปถึงกิจกรรมไหว้พระ เก้า วัดเพื่อเป็นความสิริมงคลด้วยครับ
ค่ะมาติดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้นะคะช่วงนี้ค่ะก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะคะสภาพอากาศเช่นนี้เกษตรกรต้องเตรียมตัวอย่างไรติดตามจากช่วงนี้ค่ะ
สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง บริเวณที่มีฝนตกชุก เกษตรกรไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะ เพื่อป้องกันสัตว์อ่อนแอและเจ็บป่วยได้ง่าย รวมทั้งควรดูแลสวนให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อลดความชื้นภายในสวนป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ระยะนี้บางช่วงจะมีฝนตกหนัก เกษตรกรควรขุดลอกคูคลอง และทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังพื้นที่เพาะปลูก และในช่วงที่มีความชื้นสูงผู้ที่ปลูกพืชสวน ควรดูแลสภาพสวนให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา สำหรับเกษตรกรที่ปลูกไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียนในช่วงนี้ อาจจะประสบกับปัญหาของโรครากเน่าโคนเน่า การรักษาโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียน หนึ่ง เมื่อพบอาการของโรครุนแรงที่รากลำต้น หรือกิ่งแขนงใหญ่ ให้ใช้ฟอสฟอรัสเอซิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่กระบอกฉีด โดยผสมน้ำสะอาดอัตรา หนึ่งต่อหนึ่ง หรือไม่ผสมน้ำ เจาะรูที่ต้นทุเรียนที่เป็นโรค ด้วยสว่าน ฉีดเข้าที่ลำต้นหรือกิ่ง ในบริเวณตรงข้าม หรือใกล้บริเวณส่วนที่เป็นโรค บริเวณที่เป็นเนื้อไม้ดี เพื่อปรับสภาพเซลล์ของเนื้อไม้ให้มีความทนทานต่อเชื้อราไฟทอปเทรา ในอัตรา ยี่สิบ ซีซี ต่อต้นไม้ เมื่อฉีดยาหมดหลอดแล้ว ให้ปิดแผลฉีดยาด้วยดินน้ำมันให้แน่น สอง ขูดเปลือกลำต้นหรือกิ่งแขนงใหญ่บริเวณที่เป็นโรคออก และเผาทำลาย แล้วทาแผลด้วยสารเคมีเมตาแลคซิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส พี อัตรา ห้าสิบถึงหกสิบ กรัมต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ให้ทั่วทั้งรอยแผล สาม สำหรับสวนที่ยังไม่พบการระบาดให้ทำการป้องกัน โดยการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มา หนึ่ง กิโลกรัม ทำการหมักขยายกับปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก หรือรำละเอียด ห้าสิบ กิโลกรัม ขั้นตอนการทำให้ใช้ไตรโคเดอร์มา หนึ่ง กิโลกรัม คลุกกับปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก เพียง สิบ กิโลกรัมก่อน ทำการคลุกผสมให้เข้ากัน แล้วจึงนำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกที่เหลือ เพิ่มเติมเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นครั้งที่สองพรมน้ำพอชื้น หมักทิ้งไว้หนึ่งหรือสองคืน แล้วจึงนำไปใส่รอบทรงพุ่ม ต้นละประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม ให้ทำแบบนี้ตั้งแต่เริ่มปลูก โดยใส่สักเดือนหรือสองเดือนครั้ง จะเป็นการสร้างจุลินทรีย์ดีมีประโยชน์ ให้เป็นจุลินทรีย์เจ้าถิ่นคุ้มครอง ไม่ให้มีจุลินทรีย์ตัวร้าย เข้ามาอาศัยขยายพันธุ์ ลดการเกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้แบบระยะยาว เป็นห่วงทุกปัญหาของเกษตรกรไทยกับเกษตรพยากรณ์
ครับและนี่คือทั้งหมดของที่นี่ K-Station ในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปครับขอขอบคุณเครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ และคูโบต้าด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงภาพท้ายรายการวันนี้นะคะก็เป็นภาพที่ปราสาทภูเพกนะคะบนยอดเขาสูง ห้าร้อยยี่สิบ เมตรนะคะที่จังหวัดสกลนครค่ะซึ่งวันนี้นะคะเขาก็เรียกว่าวันเหมายันนะคะก็คือกลางคืนที่ยาวที่สุดจะเป็นอย่างนั้นติดตามจากช่วงท้ายรายการค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ